แล้วนางมีแต่ไข่
โอ้ปิดว่ากันหมดเลย
อันนี้คณะยานาพาเลาะนะคะ
เอาไม่อยู่
อันนี้เอมมี่ อันนี้เราต้องหมวกแว่นกันแดดพร้อมมาก
แดดมาก
นี่เราถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน
All by donation, so how much would you like to donate?
Okay. Oh, right, that's nice. Seven of us. Mm.
Could you give this to Yana as our gift for her today?
อ๋อ that's nice. อันนี้เป็นอะไร
เข็มกัดเข็มกัดเป็นรูป
ของที่ระลึกอันนี้อนุโมทนาสาธุกับยานาที่พาเพื่อนมา
ถ้าเกิดว่ามาสิบคนใช่ไหมเขาจะมีไกด์นำให้เราแบบ no อะไรอย่างนี้ด้วย เสร็จแล้วเราตอนนี้เรามากันเจ็ดคนรถนี้มันรถมันนั่งได้แปดคนอีกสองคนเราเอาขึ้นหลังคามาไหม
Cafe has coffee till three. The food stops at two thirty.
โอเค
And that's a five minute video that explains how and why this has happened in Bendigo.
Oh.
So it is a very good place to start.
Oh, right.
And if you'd like to go up to the monastery after all of the temple and everything, come around to the back of the stupa and you'll find a brick path that goes up.
Mm.
It's a seven minute walk up to the monastery and it's beautiful. So, and glad to see hats on everyone today.
เราจะไปกันตรงนู้น
ต่อไปเราจะข้ามอุโมงค์บุญแล้ว
เรียกอุโมงค์บุญเหรอ แสงสวยมาก แสงสวยมาก แสงสวยมากเอ่อเดี๋ยวก่อนเออทุกคนยืนก่อนเดี๋ยวหา balance ให้ Thank you so much, guys.
One wide shot, zoomed in, and then normal.
Beautiful. Thank you, thank you. คู่นี้น่ารักมากเขาเสนอตัวถ่ายรูปให้พวกเรานะคะ เราได้รูปหมูกัน
เป็นคนดีนะ
จีบปากจีบตัวเขาเวลาพูด
อันนี้อันนี้คณะคณะทัวร์คณะทัวร์เรานะคะ สวยมากเลยนะคะสวยมากอันนี้นุชพาเพื่อนๆมาไหว้พระพิฆเนศกันก่อนนะคะ จ๋าต้องเดินลอดท้องช้างต้องเดินสามรอบใช่ไหม
สามรอบสามรอบ สวยใต้ลมพระโพธิสัตว์ ใต้ลม
เห็นเขาบอกว่าป้ายต้องมาอ่าน เดี๋ยวเราไปอ่านป้ายกันค่ะ ดูซิ เขียนว่าอะไร ป้ายใหญ่มาก
ใช่แล้วเขาก็ยืนแล้วเขาก็ทำอย่างนี้ด้วย ฟันออกมาด้วย ใช่
กว่าจะได้รูปดีมันโอ้โห ปวดกระบาลมากเลยปวดมาก
วันนั้นเห็นเขาเห็น
อุ้ย ดูดูดู healthy อ่ะ
สวยมาก สวยนะอู
เล่นกีตาร์ อะไรคือเล่นกีตาร์ก่อนฮัลโหล
เล่นกีตาร์
ไม่ไม่
ใช่ไหมมือมันจะเบี่ยงเป็นองศาพอดีพอดีเลย ใช้ทรายนะบน เข้าไปนั่งสมาธิได้นะ
Four entrance. And then um, for those of you who are a little bit astute, like myself, we're going to have three lifts to also take us up to that sixth floor. Um, yeah, so it is quite a, quite a project.
เราส่งน้ำท่าน มากไม่หน้าดุมากไม่เคยเห็นหน้าแบบนี้เลยนะคะ
ที่ว่า
แล้วพี่ไข่ไอ้ไข่ อยู่ในวัดอยู่ในศาลาวัด อยู่ข้างในสวยมากๆเลยนะคะ สวยเนาะ
In nineteen eighty, my father offered fifty acres of land to build a Buddhist centre here in the Whipstick Forest of Bendigo.
พระราชทานนะท่านพระราชทานมาให้ ที่นี่
This initial gift was added to with land from my mother and myself,
เหมือนกับที่ท่านพระราชทานอันนั้น พระองค์นั้นไปให้ที่วัด นี้ที่
so that we now have over two hundred acres or eighty-five hectares of land.
อ๋อ อ๋อ
อันนี้